ครับสวัสดีครับพบกับช่องชาวนาพาทำสวนอีกครั้งหนึ่งนะครับวันนี้ผมสั่ง ตัว ใบตัดหญ้ามานะครับเป็นแบบนี้นะครับ เป็นแบบฟันฉลามหรือว่าเขาเรียกว่าฟันเลื่อยนะครับ จะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับ เนี่ยตัวฟันตัวนี้ ครับ ข้อดีของมันก็คือ จะตัดหญ้าขาดได้ได้ง่ายนะครับ ตัวนี้ ใบที่ผมสั่งมาประมาณสิบหกนิ้วนะครับ เดี๋ยวผมจะเอาไปลองใส่ดูว่ามันใช้ได้ไหม ใบที่ผมสั่งมา ประมาณสิบหกนิ้วนะครับ มันมีหลายขนาดนะครับ สิบสอง สิบสี่ สิบหก สิบแปดนิ้วนะครับ แต่ว่าที่ผมสั่งมา เอ่อ สิบสอง สิบสี่หมดนะครับเลยสั่งสิบหกนิ้วมาลองดูว่า มันใช้ได้ไหมครับ ก็เป็นเป็นแบบใบปังตอนะครับมีฟันเลื่อยนะครับ เดี๋ยวผมจะถอดให้ดูนะครับ ถอดยากครับ ก็ห่อมาก็อย่างดีนะครับเป็นอย่างเงี้ย ห่อใช้ได้ ก็ไม่ไม่ ไม่มีอันตรายอะไร ก็ระวังนิดนึงนะครับก็ ระวังจะบาดมือ แกะยางกันนี่แหละ ใส่น้ำมันมาด้วย ดึงยาก โอ้ย ได้ไหมเนี่ย นี่ตอนใส่เขาใส่ไงวะเนี่ยใส่ยากอย่างเงี้ย เดี๋ยวผมจะแกะให้ดูนะครับเนี่ยเอาผมฉีกเลยกัน อ่ะ ฉีกไปเลย ยากนัก จัดไป เนี่ยครับใบจะเป็นลักษณะอย่างนี้นะครับ ประมาณร้อย ร้อยกว่าบาทนะครับใบหนึ่ง ก็รวมค่าส่งก็ รวมค่าส่งไปอีกประมาณสี่สิบ สิบหกนิ้วนะครับ กว้าง สามจุดห้า นิ้วแล้วก็ ความหนาของมันนะครับประมาณ สองมิลลิเมตรนะครับค่อนข้างหนานะครับหนาอยู่ นะครับ เดี๋ยวลองไปดูครับว่าจะคมไหมครับ
ครับวันนี้เราก็ใส่ใบมีด ปากฉลามเรียบร้อยแล้วนะครับ นะครับมันจะเป็นแบบนี้นะครับ มองกันชัดๆนะครับ เนี่ย มันจะมีคมทั้งสี่ด้านเลย คือไม่ต้องลับคมบ่อยนะครับ ก็ เหมาะกับหญ้ารกๆแบบนี้ครับเนี่ย ดูหญ้าริมคันนารกๆอันนี้ไม่ได้ตัด ตั้งแต่หว่านมาก็ประมาณ สองสาม เดือนแล้วนะฮะ แต่หว่านข้าวมา จนข้าวใหญ่หมดแล้วเนี่ยนะครับ ก็ยังไม่ได้ตัดสักที เดี๋ยวจะลองดูว่ามันใช้งานดีไหมครับสำหรับใบมีดนี้
ทีนี้มาดูการตัด กันนะครับ ก็ ตัวนี้ เมื่อก่อนหน้านี้ผมใช้เป็น ใบมีดปังตอนะครับ ขนาด สิบสอง นิ้วนะครับ เป็นแบบไม่มีฟันเลื่อยนะครับ ครับมาดูการตัดกันนะครับ ก่อนหน้านี้ผมก็ใช้ ใบมีดตัดหญ้าแบบปังตอแบบนี้นะครับ แบบที่ลับคมได้นะครับ ก็ ไซส์ที่ใช้อยู่ประมาณ สิบสอง นิ้วนะครับ ก็ตัดได้ดีอยู่นะครับ แต่ว่าเวลาเจอหญ้ารกๆเราต้อง เร่งเครื่อง หนักๆนะครับ มันถึงจะตัดขาดนะครับ หรือว่าเวลาเจอหญ้าเหนียวๆต้องตัดซ้ำอีกทีนะครับ แต่สำหรับเจ้าตัวใบมีดปังตอแบบฟันเลื่อยหรือฟันฉลามตัวนี้นะครับ มันก็ สามารถ ตัดเฉือนได้ขาดเลยทีเดียวนะครับ เพราะว่ามันมีความคมนะครับ ลักษณะการทำงานของมันก็คือคล้ายๆเคียวเกี่ยวข้าวของเรานี่เองนะครับ จะมีฟันนะครับ แต่ว่าฟันมันจะใหญ่กว่าตัวเคียวเกี่ยวข้าวนั่นเองนะครับ มันจะทำให้ ตัดได้ง่ายขึ้นแล้วก็เบาแรงเครื่องนะครับ อีกส่วนหนึ่งมันก็จะประหยัดน้ำมันกว่านะครับ เพราะว่าเรา เร่งเครื่อง น้อยลงกว่าการใช้ ใบมีดปังตอแบบธรรมดานะครับ เพราะว่าเราเร่งแค่ ครึ่งเดียวนะครับทำให้ประหยัดน้ำมันกว่า และอีกส่วนหนึ่งที่ผมใช้ใบมีด ใหญ่กว่าเดิมนะครับ มันก็จะ ช่วยในเรื่องของงานให้เสร็จเร็วขึ้นด้วยนะครับ ใบที่ผม ใช้ก็คือใบ สิบหก นิ้วนะครับ ก็ใช้กับเครื่องสี่จังหวะได้นะครับ เพราะว่าเครื่องผมที่ใช้เป็นเครื่องสี่จังหวะนะครับ ก็ พอดีกำลังกับเครื่องพอดีนะครับ ก็เร่งแค่ครึ่งเดียวไปเรื่อยๆแล้วก็ตัดไปเรื่อยๆครับ พยายามเบี่ยงไปในทิศทางนี้นะครับ ถ้าแบบว่า เบี่ยงสวนกลับมาได้นะครับ แต่ว่าถ้าใบใหญ่ๆเนี่ยเบี่ยงสวนกลับมาเนี่ยมันก็จะ อันตรายนิดนึงนะครับ ใบใหญ่ๆแต่ถ้าเป็นพวกใบสิบสี่หรือใบ สิบสองนิ้วครับเบี่ยงสวนกลับเนี่ยมันก็ ง่ายๆเลยนะครับ คือใบใหญ่ถ้า เน้นการเบี่ยงเนี่ยไปแบบนี้นะครับ เบี่ยงไปทางซ้ายนะครับ เดี๋ยวมาดูการ ทำงานของ ใบมีด นะครับ ว่ามันทำงานแบบไหนนะครับเนี่ยครับผมตัดเป็นลักษณะแบบนี้นะครับ มันก็จะขาดเลยนะครับ ทีเดียวปุ๊บขาดเลยนะฮะ คือไม่ต้องเร่งเครื่องมากนะครับ ก็เร่งเครื่องแค่ครึ่งเดียวนะครับ มันก็ขาดเลย ใบนี้เป็นใบสิบหกนิ้วนะครับ เป็นแบบฟันเลื่อยนะครับ ก็ ประหยัดน้ำมันด้วยนะครับ แล้วก็ได้งาน ไวนะครับ เร็วนะครับ เหมาะกับแบบพวกหญ้ารกๆนะครับ แล้วก็ไอ้พวก ต้นไม้กิ่งไม้นะครับ ที่ว่า เล็กๆประมาณ หนึ่งถึงสอง นิ้วนะครับ เราก็เร่งเครื่องใส่ได้เลยนะครับ มันขาดง่ายมากเลยครับสำหรับใบมีด ฟันฉลามแบบนี้นะครับ ก็สำหรับใครที่สนใจนะครับ ผมจะแปะลิงก์ไว้ที่หน้า คอมเมนต์นะครับ สนใจก็ลองไปคลิกซื้อดูนะครับ ราคาก็ไม่แพงนะครับ สำหรับคลิปนี้ขอจบแต่เพียงเท่านี้นะครับ อย่าลืมกดติดตามช่องชาวนาพาทำสวนของเราด้วยนะครับ สวัสดีครับ